ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ข้าพเจ้า นางสาวธันยนันท์ ชาติวุฒิ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขามะปริง โรงเรียนบ้านเขามะปริง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา จันทบุรีเขตหนึ่ง จำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สิบ คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบสี่ คน การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การบริการวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมทุกภารกิจหลักของสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการดำเนินการดังนี้ โรงเรียนบ้านเขามะปริง พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ตามนโยบายและการประเมินความต้องการของผู้เรียนผ่านการมีส่วนร่วม มีตั้งเป้าหมายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับระดับปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูผู้สอนออกแบบการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นผู้เรียน และมีการประเมินผลอย่างเป็นระบบเพื่อพัฒนาผู้เรียน หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ข้าพเจ้าจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความยืดหยุ่น สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยกำหนดให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้าพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ มีเครื่องมือตรวจสอบและประเมินผลอย่างเป็นระบบ ปรับปรุงพัฒนาการ กระบวนการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการเรียนรู้ มีการติดตาม ประเมินผล และรายงานการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ผลลัพธ์จากการปฏิบัติงานได้แก่ ผู้บริหาร ติดตาม และประเมินผลการใช้สื่อ และเทคโนโลยีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ครูพัฒนาความรู้ในการจัดทำสื่อและนวัตกรรมการศึกษา หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำคู่มือนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยริเริ่มพัฒนา ส่งเสริม กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และจัดทำคู่มือการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ข้าพเจ้า ศึกษาวิเคราะห์ปัญหาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา นำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ผลลัพธ์จากการพัฒนางานได้แก่ หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำ พี แอล ซี ในการพัฒนาการสอนของครู สอง ครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิธีการสอน และการนำไปใช้แก้ปัญหา สาม ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และมีคุณลักษณะตามหลักสูตร ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้าพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษาตามโครงสร้างการบริหารงานสี่ฝ่าย และเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย ตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ผลลัพธ์ที่เกิดจากการพัฒนางาน หนึ่ง โรงเรียนบ้านเขามะปริง มีการพัฒนาคุณภาพของระบบการทำงานอย่างต่อเนื่อง สอง ครูปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย สาม ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีความรู้ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่กำหนดไว้ในหลักสูตร สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านเขามะปริงมีระบบที่ชัดเจน ได้แก่ การประชุมชี้แจงบุคลากรและมอบหมายงาน การจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน การติดตามและประเมินผลเพื่อปรับปรุงการดำเนินงาน ครูจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะและพัฒนาผู้เรียน สองจุดสาม การจัดระบบช่วยเหลือผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนในโรงเรียนบ้านเขามะปริง ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้ทุกฝ่ายเข้าถึงข้อมูลได้ทันเวลา โดยมุ่งหวังให้มีความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ครูดำเนินการดูแลนักเรียนอย่างมีคุณภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูประสานงานกับทุกฝ่าย นักเรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบ ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร การกำหนดนโยบายและกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน โดยอิงตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ และส่งเสริมทักษะผู้เรียนในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รวมถึงการบริหารจัดการที่โปร่งใสและมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนมีแผนพัฒนาที่มีประสิทธิภาพ สอง ครูปฏิบัติตามแผนการศึกษา สาม ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาใช้เขามะปริงโมเดล โดยยึดการบริหารแบบโรงเรียนเป็นฐาน เอส บี เอ็ม และมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ หนึ่ง โรงเรียนบ้านเขามะปริงมีนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการบริหารและการเรียนรู้ พร้อมการติดตามประเมินผล สอง ครูใช้เทคโนโลยีในการสอนและปรับปรุงตามรายงานผล สาม ผู้เรียนสามารถใช้เทคโนโลยีได้ดีขึ้น ด้านที่สี่ การบริหารชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้มีผลลัพธ์สำคัญดังนี้ โรงเรียนบ้านเขามะปริงมีเครือข่ายเพื่อพัฒนาการศึกษาอย่างน้อยหนึ่งเครือข่าย ครูสร้างความสัมพันธ์ที่ดีร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเกณฑ์การประเมินของสถานศึกษา สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ข้าพเจ้าสร้างเครือข่ายคุณภาพการศึกษา เครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา หนึ่ง สมาคมส่งเสริมการศึกษาในถิ่นกันดารในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สอง หน่วยเฉพาะกิจ ทหาร พรานนาวิกโยธิน ค่ายเทวาพิทักษ์ สาม รับมอบคอมพิวเตอร์จากโรงเรียนลาซานจันทบุรี มารดาพิทักษ์ และร้านพิชิตพาณิชย์ ผลลัพธ์ที่เกิดจากการพัฒนางาน หนึ่ง โรงเรียนบ้านเขามะปริง มีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพ เครือข่ายในการระดมทรัพยากร เพื่อการพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ และสามารถเป็นแบบอย่างได้ สอง ครูมีเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา สาม ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ด้านที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างหลากหลายต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผลลัพธ์ที่เกิดจากการพัฒนางาน หนึ่ง โรงเรียนบ้านเขามะปริง เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ สอง ครูได้รับการขยายผล การศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพื่อการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ สอง ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีความรู้ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่กำหนดไว้ในหลักสูตร ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้าพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้ความรู้และทักษะที่ได้จากการอบรมพัฒนาตนเองมาจัดทำนวัตกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผลลัพธ์ที่เกิดจากการพัฒนางาน หนึ่ง โรงเรียนบ้านเขามะปริง มีนวัตกรรมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอง ครูนำความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดและร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้ สาม ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีความรู้ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่กำหนดไว้ในหลักสูตร ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่องการพัฒนาสถานศึกษาโดยรูปแบบการบริหารสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบสี่มาตรการ เพื่อพัฒนาทักษะอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่องโดยโรงเรียนบ้านเขามะปริง หนึ่ง วิธีการดำเนินการ โรงเรียนบ้านเขามะปริง ใช้รูปแบบการบริหารสถานศึกษา สี่ มาตรการ เพื่อแก้ไขปัญหานักเรียน อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ และพัฒนาสู่การอ่านเขียนคล่อง ได้แก่ มาตรการที่หนึ่ง สร้างความตระหนัก และสนับสนุนการสอนภาษาไทย โดยผู้บริหาร ครู และผู้ปกครองมีส่วนร่วม สนับสนุนด้านขวัญกำลังใจ วัสดุอุปกรณ์ และเทคนิคการสอน มาตรการที่สอง กำหนดแผนพัฒนาคุณภาพการอ่านเขียนร่วมกัน จัดทำสมุดบันทึกความก้าวหน้า จัดประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลิตสื่อภาษาไทย จัดมุมหนังสือ และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง มาตรการที่สาม นำสู่การปฏิบัติ ครูผู้สอน และทดสอบคำพื้นฐานครบทุกระดับชั้น จัดกิจกรรมภาษาไทยวันละคำ เขียนตามคำบอก กิจกรรมซ่อมเสริม และใช้สื่อนวัตกรรมหลากหลาย รวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น มาตรการที่สี่ นิเทศ ติดตาม กำกับดูแลอย่างใกล้ชิด โดยผู้บริหารและครูวิชาการ เยี่ยมชั้นเรียน สร้างระบบช่วยเหลือ สนับสนุนการสอนอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดขับเคลื่อนภายใต้แนวคิดการบริหาร โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เอส บี เอ็ม การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และหลักธรรมาภิบาล โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ และการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ สอง ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง ด้านผู้เรียน นักเรียนมีทักษะการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง และสื่อสารได้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ส่งผลต่อการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และนักเรียนมีความสนใจ และทัศนคติที่ดีต่อการเรียน ด้านครูผู้สอน ครูทุกคนเข้าใจแนวทางการจัดการเรียนรู้ และสามารถพัฒนานักเรียนและอย่างมีประสิทธิภาพ มีการสร้างสื่อนวัตกรรม การจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ไขปัญหา ครูมีความรับผิดชอบ กระตือรือร้น แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และช่วยเหลือกันในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ที่ชัดเจนอย่างเป็นระบบทั้งระยะสั้นและระยะยาว จัดการเรียนการสอนได้คุณภาพ สร้างความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน เกิดการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีภาพลักษณ์ที่ดี และได้รับการยอมรับจากชุมชนและสาธารณชน ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอ การประเมินการปฏิบัติงานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ